เราจะหาไอเดียสำหรับการเขียนคอนเทนต์ เขียนโพสต์นะคะ เขียนแคปชั่นสำหรับสินค้าและบริการของเราได้อย่างไรนะคะ ถ้าเราคิดเองเออเองหรือไปหา research ใน Google อาจจะใช้เวลานะคะ ลองมาใช้ ChatGPT นะคะ คุณจะประหยัดเวลาไปเยอะมาก แถมได้ไอเดียมาอย่างรวดเร็ว เท่านั้นไม่พอนะคะ ถ้าไอเดียที่เขาให้มาตอนแรกไม่พอ ก็สามารถขอเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงกันนั้น เราเริ่มมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็มาเปิดตัว ChatGPT นะคะ เป็น chatgpt.com นะคะ พอเปิดมาแล้ว ก่อนอื่นพอเราเปิดปุ๊บ สิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่า สินค้าของเราหรือบริการของเราเนี่ยเป็นอะไรนะคะทำไมเราต้องคิด เพราะว่าถ้าเราไปถามดื้อๆตรงๆเลยว่าอยากได้ไอเดีย โห มันจะใส่ไอเดียมา ประหลาดมาก มันคือเราต้องบอกความเฉพาะเจาะจงให้เขานิดนึง ด้วยความที่ตัว generative AI อย่าง ChatGPT เนี่ยเขาไม่ได้ฉลาดขนาดที่จะมาเดาเราได้ เราต้องให้ข้อมูลที่มากเพียงพอค่ะ เขาถึงสามารถตอบสนองความต้องการของเรา หรือตอบข้อความของเราได้อย่างมากที่สุดนะคะ ดังนั้นอย่างแรกในการหาไอเดียจาก generative AI ของ ChatGPT ก็คือว่าเขียนไปนะคะว่าคุณเป็นใคร คุณกำลังทำอะไร คุณต้องการให้เขาทำอะไรนะคะ สมมุตินะคะเสี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจที่ขายขนมขบเคี้ยวเป็นอาหารเป็นถุงๆที่สามารถส่งออนไลน์ได้นะคะ อย่างแรกเวลาเราถามเขาก็คือเนี่ย บอกเขาไปก่อน I have สมมติ เขียนจะใช้อย่างนี้แล้วกันนะคะ ก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ถนัดภาษามาก จะเปิด2หน้าก็คือใช้ตัว Translate Google นะคะ พร้อมกับตัว ChatGPT สำหรับอันนี้สำหรับกลางๆนะ ถ้าใครที่สามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลยก็เชิญนะคะ พิมพ์ลงไปใน ChatGPT อันนี้มันก็จะเร็วกว่า ซึ่งปกติจะก็พิมพ์ตรงๆ แต่ว่าเพื่อความง่ายและบางทีเราก็แบบ เอเราจะพิมพ์ถูกหรือเปล่านะ แกมมามันจะเข้าใจสิ่งที่เราคิดไหม ตัวนี้ค่ะ Translate Google ช่วยได้นะคะ ช่วยได้มากเลย บอกไปเลย ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจ ฉันเป็นเจ้าของร้าน เจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์ขนม อบกรอบ ที่สามารถ ส่งขายออนไลน์ได้ กำลังหาไอเดียในการคิดคอนเทนต์ นะคะ จากใครอันนี้เราบอกแล้วนะ ฉันเป็นใคร ฉันกำลังต้องการอะไร แล้วเราก็ต้องไปบอกให้ ChatGPT นิดนึง เพราะว่า ChatGPT มีหลายโหมด เขาสามารถเป็นเลขาก็ได้ เขาสามารถเป็นแอดมินก็ได้ วันนี้นะคะ เราต้องการให้เขามาอยู่ในโหมดนักการตลาดค่ะ แชท เดี๋ยวก่อน มันทำภาษาอยากให้ ChatGPT อยาก ให้ช่วย เป็นนักการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ เป็นนักการตลาด เป็น อยากให้ช่วยเป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยแล้วกันเนาะผู้เชี่ยวชาญ ด้าน การตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์ มันมีคำเฉพาะเนาะ FMCG แต่ว่าผลิตภัณฑ์ อาหารสำเร็จรูปอาหารสำเร็จรูป และ อาหาร และ สินค้า อุปโภค บริโภค คือพยายามเขียนให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะ นึกออกแล้วกัน เหมือนว่าเราต้องมานึกในใจด้วยแหละค่ะว่า เอ๊ะอะไรหน้าที่เรากำลังจะทำแล้วเราต้องการให้เขาช่วยอะไรบ้าง I own a brand of crispy baked food looking for ideas to create content. I would like to help you become a marketing okay expert for ready to eat food product and customer food customer product อ่ะก๊อปตรงนี้ไปละกัน แล้วก็ใส่ลงไป อยากได้กี่คอนเทนต์ อยากได้กี่ไอเดียนะ บอกว่า give me five idea เมื่อก่อนนะจะชอบใส่คำว่า please ไปด้วยนะ แต่ว่าหลังๆเขาบอกว่า ใส่ไปก็เท่านั้น ก็เลยบางทีก็ใส่บางทีก็ไม่ใส่นะคะ แล้วแต่ อ่ะ กด enter ไปแล้ว มันก็ตอบมา creating engaging content for เขาก็อธิบายมาว่าเป็นยังไง ถ้าเราอ่านไม่เข้าใจ อันนี้ copy นะคะ copy หรือกดตรงนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม มันจะมีไอคอนที่เป็น copy แล้วพอเอาเมาส์จิ้มไปเนี่ย มันก็จะมีคำว่า copy copy ไปนะคะ ไปอยู่ใน Google Trans สลับให้เป็นอังกฤษไทย copy ตรงนี้ paste paste เข้าไปใช่ไหม มันก็จะมีและเรื่องสร้างเนื้อหาด้วยสำหรับใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษมากนะคะ แต่ว่าถ้าอ่านตรงนี้เข้าใจก็จบ อ่ะ เขาก็บอกมาแล้วไอเดียในการสร้างคอนเทนต์เนี่ย 5 อย่างก็คือ receive video and tutorial มี behind the scene product tour นะ มี customer testimonial review interactive อันนี้เป็น 5 ไอเดีย ง่ายๆในการสร้างคอนเทนต์ อันนี้คือภาพร่างภาพกว้าง กว้างเลยกว้างแบบ คุณธีมหลักของการทำไอ้พวกนี้เป็นยังไงบ้าง มันควรจะมีอะไรบ้างนะ ถ้าบอกว่าเฮ้ยอันนี้มัน เบเบทำหมดแล้วอ่ะ ก็ขอเพิ่ม give me five more ง่ายๆเขาง่ายๆสั้นๆไปเลยนะคะ โอเคเขาก็เพิ่มมาใหม่ว่าอะไรบ้างนะ seasonal promotion and receive recipe comparative content product review อ่ะ comparative อันนี้อาจจะต้องระวังนะคะ ในกฎหมายประเทศไทยยังไม่ค่อยโอเคในการเปรียบเทียบบางอย่างมากนักนะคะ interactive role interactive poll Q&A section นู่นนั่นนี่ อันนี้เราก็ได้ไอเดียกว้างๆละในการทำคอนเทนต์ อันต่อมาค่ะ เราอยากรู้ว่าอีคอนเทนต์สมมุติเราจะเอา health and wellness tip เนี่ยเอออันนี้น่าสนใจนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะต้องทำประมาณไหนบ้าง ถามมันตอบไปเลยค่ะ ถามมันตอบไปเลยนะว่า อันนี้ suggest เป็น prompt ที่จะ suggest ละกันนะคะ เป็น what are the latest trend in ของเราเป็นอะไรเราก็ไปดูเมื่อกี้เป็น food เนาะ ready to eat food product and customer product อันนี้ดูเทรนด์ก่อน ดูเทรนด์อ๋อลืมใส่ question mark อ่ะเขาก็จะมามี list มาให้ว่า โอเค ในสินค้าแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อันนี้อัปเดต 2022 แต่ว่าพอดีก่อนหน้านี้ที่จะลอง test อะค่ะ จะเหมือนเดี๋ยวนี้ตัว ChatGPT มันจะให้เราไปใช้ 4.0 พักหนึ่งก่อนที่มันจะ expire เหมือนแบบเราใช้ไปได้หน่อยนึงอะพอเหมือนคำที่เขาออกเขียนออกมามันหมดใช่ไหม มันก็จะกลับมาเป็น 3.5 เหมือนเดิมนะคะ ตอนนั้นตอนที่จะ test น่ะ มันอัพได้ถึง 2024 เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้ก็แนะนำว่าอะไรที่เป็นเทรนด์ที่มันอัปเดตใหม่ๆอะค่ะ ใช้ก่อน คือถามมันเร็วๆก่อน ก่อนที่ตัว 4.0 ที่มันให้เราใช้ฟรีเนี่ยมันจะ expire แล้วคืออันเนี้ยจะสามารถใช้ได้อีกทีประมาณอีก 3-4 ชั่วโมง ซึ่งมันสามารถใช้ได้ใหม่นะ เราแค่ว่าเราอยากได้อะไรอัปเดตถามมันก่อน แล้วอันไหนที่มันเป็น basic basic เนี่ย เดี๋ยวค่อยถามมันทีหลังได้นะคะ อ่ะโอเค มันก็บอกว่าอัปเดต in Jan 2022 นะ เทรนด์เป็นอย่างนี้นะ มี 2 แยกเป็น ready to eat food อ่ะดืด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  customer product โอเค อันนี้เป็นให้ทำเป็นแคมเปญละ โอเค คือตรงนี้เราสามารถถามมันไปเรื่อยๆ ถ้าตรงไหนที่เราคิดว่ายังได้ข้อมูลที่ไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เราก็ถามซ้ำๆ give me more give me more หรือว่า more ดืดๆแล้วก็ more บางทีเธอก็จะใส่ว่า give me five more give me 10 more แต่แนะนำค่ะไม่ควรเกิน 10 นะคะ เพราะถ้าเกิน 10 แล้วเคยลองแล้วมันจะเออนิดนึง หรือว่ามันอาจจะแบบพิมพ์ไปแล้วค้างอะไรเงี้ย หรือบางทีมันอาจจะขอโทษว่า ขอโทษนะ มันเป็นข้อมูลมันเยอะเกินไป มันทำได้แค่เท่านี้ ก็ได้นะคะ ก็เลยแนะนำว่าประมาณ 5-10 เนี่ยกำลังเป็นเลขที่สวยๆละ เพราะถ้า 1 2 บางทีเยอะเกินไปต้องถามหลายรอบนะคะ หรือว่าถ้าสมมติมันมีอ่านคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่าเออมันออกทะเลไปนิดนึง เราก็ตบตบตบ scope กลับมาว่าเอ้ยกรุณาโฟกัสในสิ่งนี้นี่นี่ให้เราหน่อย โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ การสร้างไอเดียของการทำ content marketing ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปค่ะ เรามีไอเดียแล้ว เรามาเริ่มทำ content plan กันค่ะว่า เราจะทำคอนเทนต์หากไอเดียทั้งหมดที่เราได้มาตรงนี้ยังไงบ้างนะคะ แล้ว content plan ตรงนี้เซียแนะนำ2อย่าง จะทำเป็นแต่ละคอนเทนต์ก็ได้นะคะ หรือสำหรับใครนะสำหรับอย่างเซียเนี่ยเซียก็ชอบทำเป็น monthly plan นะ ก็คือทำเป็นทั้งเดือนเลย content plan ทั้งเดือนทำง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานไม่เกินชั่วโมงหนึ่งคุณก็สามารถมี content plan ทั้งเดือนได้นะคะ เป็นยังไง อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe ช่องครูเซียเพื่อรับข่าวสำหรับคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ